มาต่อกัน EP 4 ครับ หลังจากที่เราเดินทางออกจากอุทยานมาสักระยะหนึ่งนะครับ รถเขาก็จะพามาแวะทานข้าว ซึ่งผมเดาว่าที่นี่น่าจะเป็นตัวเมืองอู่หลงนะครับ แต่ด้วยความที่ว่าบรรยากาศมันหนาวแล้วก็มีหมอกมากๆ มันก็เลยไม่ค่อยเห็นผู้คนออกมาเดินข้างนอกกันเนาะ
แวะกินข้าวเย็น
ตัวภัตตาคารเนี่ยค่อนข้างใหญ่อลังการมากๆ แล้วก็ตกแต่งหรูมากเลยนะครับ การรับประทานของกลุ่มทัวร์นะครับ ก็จะนั่งเป็นโต๊ะประมาณ 8-9 ท่าน ส่วนปลาที่เราเห็นอยู่บนโต๊ะเมื่อกี้ มันจะคล้ายๆกับปลาสวายนึ่งนะ รสชาติมันก็จะแปลกๆนิดนึง แต่ก็ถือว่าพอทานได้นะครับทุกคน หลังจากที่เราเช็คอินห้องพักเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะออกไปหาเดินหาของกินเล่นๆนะครับ และเดินดูบ้านเมืองในย่านนี้ไปด้วย แต่เนื่องจากอากาศมันหนาวมาก แล้วก็มีหมอกเยอะมากๆนะครับ ผู้คนเขาก็ไม่ค่อยออกมา ก็มีแต่กลุ่มทัวร์เรานี่แหละครับที่ออกมาเดิน เดินมาสักพักเราก็มาเจอมินิมาร์ทเปิดอยู่นะครับ ทุกคนก็เข้ามาขนมค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะที่เมืองจีนเนี่ยเขาจะเน้นทำอาหารแปรรูปใส่ซองแบบนี้แล้วก็ขายตามร้านสะดวกซื้อทั่วไป และที่พี่ไกด์เขาแนะนำมาก็คือมาที่นี่ต้องลองกินเลสองรสนี้ให้ได้นะครับ
เลรสอะไร
ก็คือรสมะนาวแล้วก็รสแตงกวา
รสแตงกวากับรสมะนาว
เลรสแตงกวากับรสมะนาว อันนี้พี่ไกด์เขาบอกว่าต้องลองนะ
ต้องลอง เฮ้ยมีรสหม่าล่าด้วย
รสแตงกวา ขาไก่ยังมี จีนเนี่ยเขาแบบ มีทุกอย่างจริงๆ แปรรูปอาหาร
นี่ก็เป็นเช้าของอีกวันหนึ่งแล้วนะครับทุกคน ตอนแรกพวกผมดูพยากรณ์อากาศเขาบอกว่ามันไม่มีหิมะนะ พยากรณ์อากาศบอกว่าหิมะมันจะตกหลังจากที่พวกเราบินกลับประเทศไทยไปแล้ว แต่เซอร์ไพรส์มากครับทุกคนตอนเช้าหิมะตก
มาล่าอีกแล้วนะครับ
เออคุณกินอะไรก่อนดีนะ
และนี่ก็คือวิวที่เราได้จากห้องนอนของเรานะครับ เปิดผ้าม่านมาเจอแบบนี้ผมนี่แบบประทับใจมากๆเลยครับ เพราะว่ามันสวยมากๆ โอ้โห Good morning ครับทุกคน วันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่20
ที่ 20 นะครับ อุณหภูมิติดลบประมาณ-3 องศา นี่อ่ะ ขาวไปทั้งเมือง โอ้ไม่ไหวนะครับ หนาวมาก ต้องอยู่ใกล้ฮีตเตอร์นิดนึงนะ <laughs> นี่
หนาวมากไม่รู้ว่าตอนนี้มันกี่ลบกี่องศา
อันนี้ต่อแถวขึ้นรถรางนะครับ เขาจะพาขึ้นรถรางชมบรรยากาศหิมะแบบนี้เนาะ
这是这边那个，搞什么就要狮子飞了，是你妈这是哇，过了怎么办？
ไม่-5แล้วนะครับ อากาศ-5แต่วิวสวยมาก โคตรหนาว ถุงเท้าถุงมืออะไรเอาไม่อยู่สักอย่าง ใครจะมานี่เตรียมมาหนาๆเลย ไม่คิดว่าจะหนาวขนาดนี้ เขานางฟ้า โอ้โคตรหนาว สวยมากเด้อ ต้องมาเด้อ เขานางฟ้าหรืออุทยานแห่งชาติเขานางฟ้าตั้งอยู่ในเขตอู่หลงเทศบาลนครฉงชิ่งประเทศจีน เป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงามแล้วก็มีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งในภูมิภาคนี้นะครับ โดยได้รับการขนานนามว่าเป็นสวิตเซอร์แลนด์แห่งเมืองจีน แล้วก็ทุ่งหญ้าบนภูเขาที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้ของจีน เนื่องจากมีทัศนียภาพที่ผสมผสานระหว่างทุ่งหญ้าเขียวขจีอันกว้างใหญ่ป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์แล้วก็ยอดเขาที่ถูกปกคลุมด้วยเมฆหมอกนะครับ
อ่ะแค่นี้แหละเราไปถ่ายรูปก่อนหนาว
นายระวังลื่นนะ เฮ้ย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 